มันก็จะป่วย มันไม่ออกมา ไม่ออกใบอ่อนมานานแล้วเนี่ยมันโตมารุ่นรุ่นๆเขาอะโตมาโตมามันหยุดชะงัก
อืม อือฮึ
นะหยุดชะงัก
เนี่ยก็คืออายุต้นนี้ก็คือสามปีเท่าเท่าต้นอื่น
เท่าเขา
เท่าเขา
แล้วที่มันหยุดชะงักมา มาตั้งนานเป็นปี
ค่ะ
ดูใบใบที่มันมาเนี่ยมันเหลืองหมดแล้ว
คือใบเก่าใบเก่า
ใบเก่ามันเหลืองหมดแล้ว
เหลืองพร้อมที่จะร่วงเนาะ
พร้อมที่จะตายด้วย
พร้อมที่จะตาย
จะไปแล้ว
แต่ทีนี้เรามาใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยรู้สึกมันจะคืนมาหมด
นี่นี่อันนี้
เนี่ยคืน
เริ่มเอ่อ
ค่อยๆรัดขึ้นมาเนาะ
เริ่มเริ่มเขียว
คืนมาหมด
ระยะ
เริ่ม
ใช่
เวลาที่เราใช้ก็อยู่ประมาณสองเดือน
เขียว
ใช่
สองเดือนนี่ก็คือนี่นี่ดูดูทุกกิ่งเลยนะคะ รัดรัดรัดเนาะนี่นี่
แตกยอดออกมาแล้ว
เห็นไหมแตกยอดออกมาแล้ว
เนี่ยแตกยอด เนี่ย ตอนนั้นก็ยังกลัวมันจะเป็นอย่างเงี้ยทำทุเรียนมันคนสวนทุเรียนจะหนักตรงนี้แหละแต่พอมันเห็นว่ายอดมันคืนอะไรมันคืนแล้วก็เออ
ชื้นมีกำลังใจ
เนี่ยมันฟื้นมาอะไรก็ยังดีใจหน่อยเนี่ย
ดูสิโอ้โห
มันก็ถอดใบออกมาแล้ว
ถอดใบมาแล้ว
สวยแล้ว สวยแล้ว
เจ้าของสวนยิ้มเลยนะคะ ทุเรียนรอดแล้ว ไม่ป่วย
ทำสวนถ้าทุเรียนรอดคนก็รอดเจ้าของก็รอด
ถูกต้องค่ะ
ถ้าทุเรียนไม่รอดคนก็ไม่รอด
หนี้สินก็จะตามมา
เนี่ยทุกคนมาแต่มันยังคืนหมดเลยเนี่ยเนี่ยดูที่เราตอนนั้นเรามายอดมันจะพุ่งมันจะตายอ่ะ
เนี่ยต้น ใช่ค่ะ ปลายปลายยอดมันจะแห้งๆ
ไม่ใช่ เนี่ยเดี๋ยวมันมันมันถอดยอดดำหมดแล้ว
อันนี้พุ่งหมดแล้วเนาะ อืม ถอดยอดหมดละ วิธีการดูทุเรียนป่วยนะคะ ยอดพุ่งขึ้นเลยนะ พุ่งเป็นศอกนะ เห็นอย่างนั้นน่ะ
แต่